ไปแล่ที่สาขาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตกันบ้างครับจัดอบรมนักสื่อสารรุ่นใหม่สู่อินโฟเอนเซอร์มืออาชีพครับ โดยนี้แหละครับทางด้านก็มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับนะได้จัดอบรมดังกล่าวขึ้นนะครับก็เพื่อได้กับเตรียมความพร้อมนักศึกษาด้านวิชาชีพ วิชาการวิชาชีพพัฒนาบุคลิกภาพของนักศึกษาเหมาะสมเพื่อให้มีทักษะวิศวกรสังคมโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์วรพงษ์ชัยฤกษ์นะครับรองคณบดีฝ่ายวิชาการวิจัยและพันธกิจสัมพันธ์นะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนี่ยได้กล่าวพบปะนักเรียนแล้วก็มีวิทยากรจาก NBT ของเรานะครับก็มีนายสิทธิชัยสับสิ้นนักสื่อสารมวลชนนางสาววรวรรณทิพย์อุดมลักษณ์นะครับผู้ประกาศข่าวและพิธีกรจากส่วนกิจบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดภูเก็ตนะครับมาถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ด้านงานสื่อสารสมัยใหม่นะครับทางการผลิตการนำเสนอคอนเทนต์ที่น่าสนใจไปจนถึงการพัฒนาบุคลิกภาพและก็ทักษะนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่สามารถใช้สื่อสารอย่างสร้างสรรค์และรับผิดชอบต่อสังคมครับ
ค่ะทางรองคณบดีฝ่ายวิชาการวิจัยและพันธกิจสัมพันธ์ก็ได้บอกว่ากิจกรรมนี้ค่ะมุ่งหวังให้นักศึกษาได้เรียนรู้และก็ฝึกทักษะสื่อสารอย่างรอบด้านเพื่อก้าวสู่การเป็นนักสื่อสารรุ่นใหม่ที่ว่ามีคุณธรรมพร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้านการสื่อสารในยุคดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพค่ะด้านนายสิทธิชัยทรัพย์สินนักสื่อสารมวลชนก็บอกว่าระหว่างการบรรยายนักสื่อสารในยุคดิจิทัลค่ะไม่ใช่เพียงแค่การนำเสนอข้อมูลอย่างเดียวแต่ว่าต้องมีความจริงใจเข้าใจผู้รับสารแล้วก็ใช้พลังของสื่อสร้างสังคมต่อ สื่อประโยชน์ต่อสังคมนะคะซึ่งการสื่อสารที่ดีค่ะก็ต้องเริ่มจากการพัฒนาตัวเองกล้าแสดงออกฝึกฝนทักษะและก็รู้จักรับผิดชอบต่อคำพูดของเรานะคะเพราะทุกข้อความที่ว่าออกไปเนี่ยก็มีพลังในการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับนักศึกษาที่เข้ารวมคนหนึ่งนะครับบอกว่ารู้สึกว่าอบรมครั้งนี้จะเปิดมุมมองใหม่ๆนะทำให้เห็นว่านักสื่อสารไม่ใช่แค่นักพูดเก่งแต่ต้องมีคุณธรรมและก็ทักษะอย่างสร้างสรรค์จะนำไปใช้ประโยชน์ในการเรียนการทำงานในอนาคตต่อไปด้วยนะครับนะนี่วิทยากรกับมืออาชีพอยู่แล้วครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ